สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะทบทวนการเรียงลำดับจำนวนนับ หนึ่งถึงยี่สิบ กันนะคะ การเรียงลำดับจำนวนนับ หนึ่งถึงยี่สิบ การเรียงลำดับจำนวนนับ นอกจากจะใช้การนับมาเรียงจำนวนกันแล้วนะคะ เราก็ยังสามารถใช้การเปรียบเทียบมาเรียงลำดับจำนวนได้ด้วยนะคะ การเรียงลำดับจำนวนสามารถทำได้สองลักษณะนะคะ อ่าลักษณะที่หนึ่งก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากโดยใช้การนับนะคะอ้าวเด็กๆดูลูกอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เป็นการเขียนเรียงลำดับจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ จากน้อยไปหามาก เป็นการเรียงลำดับจำนวนโดยนับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งจากซ้ายไปขวานะคะ ต่อไปลักษณะที่สองก็คือการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย โดยใช้การนับเหมือนกันนะคะอ่ะเริ่มที่เลขมากที่สุดก็คือเลขอะไรลูกอ่ะสิบ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง การเรียงลำดับจำนวนนับ หนึ่งถึงสิบ จากมากไปหาน้อยนะคะ เป็นการเรียงลำดับจำนวนโดยนับลดลงทีละหนึ่งจากขวาไปซ้ายนะคะ เมื่อกี้เป็นการเรียงลำดับจำนวนเลขหนึ่งหลักใช่ไหมคะ หนึ่งถึงสิบ นะคะ เรียงจากมากไปหาน้อยแล้วก็น้อยไปหามากนะคะอ่าสำหรับอันนี้เราจะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากโดยใช้การนับเหมือนกัน แต่เป็นเลขสองหลักนะคะ จะเริ่มที่ สิบเอ็ด นะลูกอ่ะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อันนี้คือเลขสองหลักนะคะ การเรียงลำดับจำนวนนับ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ จากน้อยไปหามาก เป็นการเรียงลำดับจำนวน โดยการนับเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งจากซ้ายไปขวา เหมือนกับเลขหลักเดียวเหมือนกันนะคะ เหมือนกับเลขหนึ่งหลัก ต่อไปค่ะ อันที่สองก็คือ การเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย โดยใช้การนับเหมือนกันนะคะ เราก็จะเริ่มที่เลขมากที่สุดก็คืออะไรลูก ที่อยู่ขวาสุดก็คือเลขยี่สิบใช่ไหมคะ นับลดลงทีละหนึ่ง 20 แล้วอะไรลูก สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด การเรียงลำดับจำนวนนับ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ จากมากไปหาน้อย เป็นการเรียงลำดับจำนวน โดยนับลดลงทีละหนึ่ง จากขวาไปซ้าย เหมือนเลขหนึ่งหลักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามาก อันที่หนึ่งมีอะไรลูก ข้อหนึ่งมีเลขห้า เลขหนึ่ง เลขสี่ เลขแปด เด็กๆว่าเลขไหนน้อยที่สุดคะ อ่า ถูกต้องค่ะ เลขหนึ่งนะคะ เด็กๆก็ขีดทับเลขหนึ่งแล้วค่อยมาเขียนนะคะ หนึ่งแล้วอะไรลูก ก็หนึ่งถึงสิบไล่ไปเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ขีดสี่แล้วเขียนสี่ สี่แล้วอะไรคะ ห้า ห้ามี ขีดห้าแล้วก็มาเขียนห้า ห้าแล้วอะไรลูก อ่า เหลือเลขอะไรคะ อ่า ก็เหลือเลขแปด เขียนได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเลขสองหลักมั่งลูก มีสิบเจ็ด สิบสาม สิบสอง สิบห้า เลขอะไรน้อยที่สุดคะ เด็กๆก็เริ่มไปเลยลูก สิบ ไล่จากเลขน้อยไปหาเลขมาก สิบ สิบเอ็ด อ่า สิบสอง มี ขีดทับสิบสอง แล้วก็มาเขียน สิบสอง สิบสอง แล้วอะไรคะ สิบสาม มี สิบสี่ มีไหม ไม่มี ไม่ต้อง ก็ไล่ขึ้นไปอีก สิบห้า อ่า มี สิบห้า แล้วอะไรลูก สิบหก ไม่มี สิบเจ็ด มี ก็ใส่แบบนี้ เข้าใจไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยกันบ้างนะคะ เอาข้อที่หนึ่งลูกดู ข้อที่หนึ่งมีเลขอะไรบ้างคะ มีสาม มีเจ็ด มีห้า มีเก้า เด็กๆคิดว่าเลขหนึ่งหลักเนี่ย เลขจำนวนใดมากที่สุดคะ อ่ะ เก้าค่ะ ถูกต้องค่ะ นับถอยหลังลงมาค่ะ เก้า แปด เจ็ด อ่ะ เจ็ด มี ก็ขีดทับเจ็ดแล้วค่อยมาเขียนเจ็ด เจ็ด หก ห้า ห้า มี ก็เขียนนะคะห้า สี่ สาม สาม มีไหมอ่า สาม มี ขีดทับก่อนค่อยมาเขียน ข้อนี้ก็จะเรียงได้ว่า เก้า เจ็ด ห้า สาม อันนี้คือเรียงจากมากไปหาน้อยนะคะ ต่อไปข้อที่สองเรามาดูเลขสองหลักมั่งลูก อ่า เลขสองหลักก็เริ่ม เลขที่มากที่สุดก็คือ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ก็นับถอยหลังมานับลดทีละหนึ่ง อ่า เริ่มที่ ยี่สิบ มีไหม ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด อ่า สิบแปด มี ขีดทับ สิบแปด แล้วเขียน สิบแปด สิบแปด สิบเจ็ด สิบหก อ่า สิบหก มี ขีดทับแล้วมาเขียน สิบห้า สิบสี่ อ่า สิบสี่ มี ขีดทับแล้วมาเขียน สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด อ่า สิบเอ็ด มี ขีดทับก็มาเขียน ก็จะเรียงได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้เรียงเลขจากมากไปหาน้อยก็จะได้ สิบแปด สิบหก สิบสี่ สิบเอ็ด นะคะ อ่า วันนี้ก็จะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในสมุดแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสีเหลืองนี้อีกนะคะ อ้าวเด็กๆเขียนวันที่เลยนะลูกเขียนวันที่วันนี้นะวันที่เด็กๆเรียนนะลูกแล้วก็เขียนเลข อ่าศูนย์ถึงเก้าไทยแล้วก็ศูนย์ถึงเก้าอาราบิกขีดเส้นนะคะ อ่าเสร็จแล้วเด็กๆเขียนคำสั่งลูกจงเรียงลำดับเลขจากน้อยไปหามากอ่าเด็กๆก็ลอกตามครูข้อที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ที่กากบาทหมายถึงว่าให้เด็กๆเว้นไปนะคะตามตามช่องนะคะเว้นไปถ้าครูกากบาทหนึ่งก็เว้นหนึ่งกาไปสามก็เว้นสามอ่าข้อหนึ่ง เว้นหนึ่งช่องเขียนเลขหก เว้นไปอีกสามช่องเห็นไหมคะเขียนเลขสองเว้นไปอีกสามเขียนเลขห้า เว้นไปอีกสามเขียนเลขหนึ่งนะคะให้เด็กๆเรียงโจทย์แบบนี้นะคะ อ่าเมื่อเด็กๆเรียงเสร็จแล้วนะลูกแล้วก็ให้เด็กๆเรียงไปเลยนะคะเรียงเลขจากน้อยไปหามากอ่าเช่นข้อที่หนึ่ง มีเลขหกเลขสองเลขห้าเลขหนึ่งเด็กๆว่าเลขอะไรน้อยที่สุดลูก อ่าถูกต้องค่ะเลขหนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆก็ตัดเลขหนึ่งแล้วก็มาเขียนเลขหนึ่ง อ่าเว้นไปประมาณหนึ่งช่องก็ได้เขียนเลขหนึ่ง เสร็จแล้วอะไรอีกคะ อ่าหนึ่งแล้วอะไรลูกสองสองมีไหมอ่ามีตัดเลขสองก็เขียนเลขสองเว้นประมาณสามช่องนะคะ เสร็จแล้วสองสามสี่ห้าอ่าต่อไปห้ามีตัดเลขห้าเขียนเลขห้าเว้นสามช่อง ห้าแล้วหกมีไหมคะอ่ามีตัดเลขหกแล้วก็เขียนเลขหก ข้อหนึ่งนี้ก็จะเรียงได้ว่าหกอ่าขอโทษค่ะหนึ่งสองห้าหกใช่ไหมคะ ส่วนข้อที่เหลือสอง สามอ่ะให้เด็กๆลงมือทำนะคะทำเองลูกทำได้ไหม อ่าเด็กๆเรียงลำดับจากน้อยไปหามากเสร็จหรือยังลูกอ่าถ้าเสร็จแล้วก็มาทำเรียงลำดับจากมากไปหาน้อยอีกสามข้อนะคะก็เหมือนกันเด็กๆเขียนโจทย์ลงไปลูกข้อหนึ่ง สอง สาม สามข้ออย่างละสามข้อก็เหมือนกันเมื่อเด็กๆลอกโจทย์เสร็จแล้วเด็กๆก็ทำไมลูกเรียงเลยนะคะอันนี้เรียงเลขจากมากไปหาน้อยจากมากไปหาน้อยก็เริ่มที่ถ้าเลขหลักเดียวนะคะเลขหนึ่งหลักให้เริ่มที่สิบแล้วก็ถอยหลังลงมานะคะ นับลดทีละหนึ่งถ้าเลขสองหลักก็เริ่มที่ยี่สิบนับลดทีละหนึ่งถอยหลังลงมายี่สิบ สิบเก้า สิบแปดอะไรประมาณนี้นะคะเด็กๆเข้าใจไหมลูกอ่าลองทำดูนะคะ อ่าเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จหรือยังลูก ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบ กับเฉลยลองดูนะลูก อันนี้เฉลยจงเรียงลำดับเลขจากน้อยไปหามากนะคะ ข้อหนึ่งข้อสาม อ่าเด็กๆทำถูกไหมลูก ลองเปรียบเทียบดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้เป็นเฉลยนะคะ เรียงลำดับจากมากไปหาน้อยอ่าเด็กๆเปรียบเทียบดูลูกถูกทุกข้อไหมคะ โอ้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่าสำหรับวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะ เราพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ